กายวิเวก ใจวิเวก พระธรรมเทศนาโดย หลวงพ่อกัณหาสุกาโม วัดแพร่ธรรมาราม อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ พระพุทธเจ้า ท่านสอนให้เรากายวิเวก อยู่ในที่สงบ สถานที่วิเวก ไม่พูดไม่คุย ไม่คลุกคลีกับใคร ไปบิณฑบาต เราทำกิจวัตรข้อวัตรต่างๆ เห็นหน้าเห็นตาโยม เห็นหน้าเห็นตาเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ไม่มีกิจธุระที่จะพูดเราก็ไม่พูด เจริญสติ เจริญสมาธิ ให้ใจของเราอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่กับการทำงานที่เรากำลังทำ ให้ใจของเราสบาย ให้ใจของเรามีความสุข อย่าไปเคร่งเครียดมากเกินไป ปล่อยทุกอย่างให้มันสงบ ให้มันเย็น เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นของสงบ เป็นสิ่งที่ปราศจากตัวตน ปราศจากรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ มันจรไปจรมาชั่วคราว พระพุทธเจ้าท่านสอนเรา ไม่ให้รับเอาสิ่งต่างๆมาปรุงแต่งจิตใจของเรา เมื่อเรารู้ เราเห็น เราได้ยิน ได้ฟัง รับรู้แล้วก็ปล่อยวาง สักแต่ว่าเกิดขึ้น สักแต่ว่าตั้งอยู่ สักแต่ว่าดับไป ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ เราอย่าไปเอาสิ่งต่างๆที่เรารู้ เราเห็น เราได้ยินมาใส่ใจของเรา พระพุทธเจ้า ท่านตรัสว่าอันนี้เป็นโลกธรรม เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนี้แหละ เราจะเกิดมาหรือไม่เกิดมา เขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนี้ เราฝึกให้กายใจของเราวิเวกนะ ถ้าเรามายึด มาถือ มันก็หนัก หนักประสาท หนักสมองของเรา มันจะดี มันจะเลวร้าย เราก็ปล่อยมันหมด เพราะสิ่งภายนอกมันมากระทบกับตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ มันเกิดดับ เกิดดับของมันอยู่อย่างนี้แหละ พระพุทธเจ้าไม่ให้เราหลง เอาจริงเอาจัง มายึดมาถือ ถ้าเรามายึดมาถือ เราก็จะเป็นคนหลงโลก หลงอารมณ์ เป็นคนหลงนิมิต พระพุทธเจ้า ท่านให้เราฝึกใจของเราให้เข้าถึงปัจจุบัน ถ้าเราไปติดในความยินดียินร้าย เราจะเป็นคนหลงในอดีต ถ้าเราเป็นคนติดในอดีต เราจะเป็นคนเครียดนะ จะเป็นคนแบกอารมณ์ แบกของหนัก มันเป็นคนไม่ฉลาด มันเป็นการที่ไม่ได้พัฒนาตัวเองเลย เน้นไปตรงที่ปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคืออนาคต คือบาท คือฐานที่เราจะก้าวไป ในปัจจุบันนี้ เราต้องคิดดี พูดดี ทำดี ถึงจะได้ชื่อว่า ทำดีได้ดี นักประพฤติปฏิบัติ พระพุทธเจ้า ท่านให้เราตั้งไว้ด้วยความไม่ประมาท อย่าไปปล่อยใจของเราคิดแต่สิ่งที่ไม่ดี อย่าไปปล่อยวาจาของเรา พูดในสิ่งที่ไม่ดี อย่าไปปล่อยกายของเรา ทำในสิ่งที่ไม่ดี อย่าพยายามเอาเรื่องภายนอกมาใส่ใจตัวเอง จะเป็นเรื่องนินทาสรรเสริญ เราอย่าเอามาใส่ใจของเราเอง ใครเขาจะดีจะชั่ว มันก็เรื่องของเขา ใครเขาจะว่าเราดีเราชั่ว มันก็เรื่องของเขา พระพุทธเจ้าตรัสว่า เรื่องโลกธรรม มันเป็นเรื่องของโลกโลก มันไม่มีเนื้อหาสาระอะไรสำหรับเรา เขาว่าเราดี ก็ไม่ได้ดี เขาว่าเราชั่ว เราก็ไม่ได้ชั่ว อันนั้นมันเป็นเรื่องของโลกธรรม ถ้าใจของเราหวั่นไหว แสดงว่าหัวใจของเรามันต้องการวัตถุ ต้องการสิ่งของจากคนอื่นเขาอยู่ ลักษณะอย่างนี้ไม่มีนิพพานในหัวใจ เป็นอารมณ์ของคนเสพอารมณ์สวรรค์ นั่นไม่ใช่อารมณ์ของคนปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน มันผิดจุดประสงค์ของพระพุทธเจ้า ผิดความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้า ท่านให้เราปฏิบัติเพื่อไปนิพพานกัน เราปฏิบัติธรรมะเพื่อจะไม่มีทิฏฐิมานะ เพื่อจะไม่มีอัตตาตัวตน เพื่อจะทิ้งวัตถุข้าวของเงินทอง ที่เป็นอันตรายแสบเพจต่อผู้มุ่งมรรคผลนิพพาน ถ้าเรายังยินดียินร้ายอยู่ในโลกธรรม แสดงว่าเราไม่รู้คุณค่าของพระนิพพานเลย เรายังยินดีพอใจในเรื่องโลกโลกอยู่มาก พระพุทธเจ้า ท่านส่งพระอรหันต์60 รูป ไปเผยแผ่ธรรมะ ให้ไปองค์เดียวรูปเดียว ท่านตรัสถามสาวกที่เป็นพระขีณาสพ ที่ท่านส่งไปเผยแพร่ธรรมะว่า ท่านไปองค์เดียวได้ไหม ไม่มีเพื่อนไปด้วย ท่านก็ตอบว่าไปได้ เพราะเพื่อนที่แท้จริงนั้น คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสไว้ดีแล้ว ที่จะเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรไปทุกหนทุกแห่ง เราทุกคนมีกัลยาณมิตร มีเพื่อนร่วมทางตลอด กัลยาณมิตรที่นี่นั้น หมายถึงศีล ข้อวัด ข้อปฏิบัติ หมายถึงไม่มีความโลภ ความโกรธ ความหลง ไม่มีอัตตาตัวตน มีศีล มีธรรม มีคุณธรรม มีพระพุทธเจ้าอยู่ในหัวใจตลอด พระพุทธเจ้าตรัสถามอีกว่า เมื่อเขาด่าว่า เขาพูดไม่ดีกับท่าน ท่านจะทำอย่างไร พระท่านก็ตอบว่า ก็ยังดีกว่าเขาตี หรือเขาประหารพระเจ้าค่ะ ถ้าเขาตี เขาประหารท่านด้วยศาสตราต่างๆ ท่านจะทำอย่างไร พระท่านตอบว่า ก็ยังดีกว่าเขาฆ่าพระเจ้าค่ะ และเมื่อเขาฆ่าท่าน ท่านจะทำอย่างไร พระท่านก็ตอบว่า ก็ยังดีกว่าข้าพเจ้าไปฆ่าเขาพระเจ้าค่ะ ผู้ที่ตัดโลกภายนอก ตัดสิ่งนอกออกจากใจเราได้ การประพฤติปฏิบัติอย่างนี้จึงเข้าถึงความสงบ ความดับทุกข์ทั้งปวงได้ อารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นของใจเหล่านี้ พระพุทธเจ้าให้ใจของเรารู้จักแจ้งว่า มันเป็นเพียงความคิด เป็นเพียงอารมณ์ คนไม่ตายมันก็คิดนั่นคิดนี่ สิ่งไหนมันคิดมากก็หลงมาก มันคิดมาก ท่านก็ให้เรารู้จักอารมณ์ความคิด อย่าไปวุ่นวายกับความคิดกับอารมณ์มาก มันเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ปรุงแต่งมันก็หมดไป แต่ถ้าเราปรุงแต่ง มันก็มีเรื่องราวจนได้ การที่เราไปวิ่งตามอารมณ์ วิ่งจับอารมณ์มันเหนื่อย มันเป็นคนหัวใจเป็นเด็ก หัวใจไม่มีอุเบกขา หัวใจไม่มีการวางเผยต่อความคิด ต่ออารมณ์ เราอย่าไปคิดมาก ปรุงแต่งมาก เสียสมองเปล่าๆ สมองเราอยู่ดีๆ มันก็ดีอยู่แล้ว เราอย่าไปคิดให้มันหลงอารมณ์ มันจะเป็นโรคประสาท โรคจิต โรคบ้านะ เราอยู่เฉยๆ เดี๋ยวมันก็คิดขึ้นมาเอง เราก็อย่าไปปรุงแต่งมันต่อ ใจของเราจะได้สงบ ใจของเราจะได้หยุด ใจของเราจะได้เย็น ทุกท่านทุกคนอยากให้ใจของตัวเองสงบ ไม่อยากคิด ไม่อยากปรุงแต่ง เพราะมีความเคยชินของเรามีมาก ความเคยชินของเราเหมือนกับเราอยู่บนภูเขา กลิ้งหินลงมา มันเบรกไม่อยู่ เบรกไม่ได้ ถ้าเราคิดมาก ปรุงแต่งมาก ตามอารมณ์ไปมากๆ ออกซิเจนในสมองของเราก็ไม่สมบูรณ์ มันก็จะเบรกตัวเองไม่ได้ มันจะหยุดตัวเองไม่ได้ แม้การภาวนา การพิจารณาของเรา พระพุทธเจ้าให้เราพิจารณาร่างกาย ให้เอาผมออกให้หมด เอาเล็บออกให้หมด เอาหนังออกให้หมด ให้เหลือแต่เนื้อแดงๆ จะได้ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย เอาออกให้หมด จนจิตใจของเรามันไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชาย ไม่มีตัวไม่มีตน แล้วให้หยุดคิด ไม่ต้องคิด ปล่อยให้ใจของเรามันสงบ มันเย็น ถ้าคิดมาก ปัญญามาก มันจะฟุ้งซ่าน เพราะว่าสมาธิไม่มี ความสงบไม่มี ความหยุดความเย็นไม่มี เพราะสมาธิกับปัญญามันไม่สมดุลกัน ต้องปล่อยให้ความสงบความเย็น มันบ่มตัวเสียเองก่อน แล้วค่อยพิจารณา ค่อยเป็นค่อยไป อย่าใจร้อน ให้ใจของเรามันสงบ ให้ใจของเรามันวิเวก ส่วนใหญ่นักปฏิบัติจะเน้นแต่เรื่องข้างนอก แล้วก็ส่งใจไปข้างนอก พยายามแก้ไขแต่ข้างนอก มันเป็นความเข้าใจผิด เป็นความเห็นผิด มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นอัตตาตัวตน ปัญหาต่างๆ มันอยู่ที่ตัวเรา พระพุทธเจ้าให้เราเข้าใจเสียใหม่ ถ้าไม่อย่างนั้น มันก็พุ่งไปข้างนอกเรื่อยนะ เราอยู่ที่ไหนเราก็สบายที่นั่น ถ้าเราไม่มีกิเลส ไม่มีตัว ไม่มีตน ที่สบายของเราคือไม่มีกิเลส ไม่มีตัว ไม่มีตน ถ้าเราไม่มีตัวไม่มีตน จิตของเราจะสัมผัสกับพระนิพพานได้ คนที่มีทิฏฐิมานะมาก มีอัตตามีตัวตน มันสัมผัสกับพระนิพพานไม่ได้ ใจมันเป็นเอกคตารมณ์ไม่ได้ ใจมันหลุดพ้นไม่ได้ เราจะไปนิพพาน เราทำอย่างพระพุทธเจ้า ทำอย่างพระอริยสาวก ต้องหายพยศ ลดมานะ แล้วก็ละทิฏฐิ